สวัสดีครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับ ตุลพะเลาะครับพี่น้องครับ ดูดีนะครับตุลพะเลาะกะ มาอยู่อีก จุดจุดหนึ่งนะครับของ แขวงหัวพันครับพี่น้องครับก็คือเมืองแอดครับเมืองแอดนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งของแขวงหัวพันนะครับ นะเมืองแอดนี่ก็มี นะครับ แม่น้ำที่สำคัญครับแม่น้ำสำคัญนะครับก็คือ น้ำมาครับน้ำมานะครับ สำหรับน้ำมานะก็มีต้นกำเนิดมาจากทางประเทศเวียดนามครับ นะ ไหลมาบรรจบพบกันกับ แม่น้ำแอดนะครับอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ ตรงตรงใต้ขวดสะพานลงไปนะครับสำหรับตรงบริเวณขวดสะพานเนี่ยนะครับ ก็ สามารถนะครับ ข้ามไปทางเวียดนามนะครับเป็นระยะทางประมาณสิบสองกิโลเมตรรอบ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 เมืองแอดนะครับ ที่ ย่ำหนาวเนี่ยปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกและก็ขุนเขาครับพี่น้องครับโอ้ยตะลุพะเลาะนะครับกับสิพาพี่พระนอนนะครับไปเบิง ความสวยงามกันนะ นะครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยสวยงดงามมากๆครับพี่น้อง นะเมืองแอดก็เป็นเมืองหนึ่งนะครับของแขวงหัวพันครับพี่น้องครับนี่ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา นะครับสวยงามมากๆเลยครับพี่น้องครับ นะครับบรรยากาศเย็นสบายสิบเจ็ดองศาครับพี่น้องครับวันนี้ครับอุณหภูมิสิบเจ็ดองศานะครับ นี่ นะครับสวยงามมากๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจี เลาะไปเบิ้ง เบิ้งแม่น้ำนะครับขึ้นไปสะพานขึ้นไปสะพานแล้วก็เขาก็สิไปเลาะตลาดครับพี่น้องครับ นะ โอเคครับนะครับ ตอนป่าพงนะครับ ธรรมชาติของเมืองแอดนะครับซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับนะ ไปพี่น้องครับ ผ่านที่ก็ได้ เนี่ย นี่ครับ ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ขัวน้ำมาครับขัวน้ำมานะ ขัวก็คือสะพานครับพี่น้องครับนะคำว่าขัวก็คือสะพาน นะ ถ้าขัวทางลาวอีสานก็คือทางขวา ถ้าขัวทางสปป.ลาวก็คือสะพานครับพี่น้อง เบิ่งกันให้ออกครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้อันนี้เป็นร้านอาหารครับพี่น้องครับอืมแถวนี้ครับพี่น้องครับ ร้านอาหารเยอะแยะเลย นะ บรรยากาศสวยงามมากๆครับ สำหรับสะพานนั้นนะครับก็สามารถข้ามไปที่เวียดนามประมาณ สิบสอง กิโลเมตรครับด้านหน้าครับพี่น้องครับ น้ำหมาเนี่ยเกิดจาก นะครับมีต้นกำเนิดมาจากทางประเทศเวียดนามครับพี่น้องครับเพราะนั้นพี่น้องอยากไปเที่ยวเวียดนามทางนี้นะครับสิบสองกิโลเมตรครับพี่น้องครับ สวยงามมากๆครับพี่น้องครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้นะครับเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า ไอหมอกยังเต็มเลยครับพี่น้องครับนะ ทะเลหมอกยังเต็มเลย เป็นภูเขาเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆเลยครับพี่น้องสุดยอดมากๆเลยนะตอนนี้ครับพี่น้องครับ ยอดมากๆ โอ้โห นี่ครับน้ำหมานะครับน้ำหมาก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องนะครับ ส่วนหนึ่งก็ทำการเกษตรนะ เรียบฟังนะครับเป็นว่าการเกษตรเต็มหมดเลยครับพี่น้องครับ นะ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ พี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็คือ ประมงพื้นบ้านนะครับทำการประมงพื้นบ้าน นะ ครับเมืองแอดนะครับก็เป็นเมืองหนึ่งนะครับที่มี ธรรมชาติสวยงามอีกเมืองหนึ่งน่าดูชมนะครับ แต่ว่าการท่องเที่ยวนะครับก็ยังยังบ่บูมเท่าที่ควรครับยังบ่บูมเท่าที่ควรครับพี่น้องครับ แต่ว่า อีกตัวหนึ่งนะครับเมืองแอดนี่ก็เป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเนี่ยบ่หลายปานใด
นี่นะย่างขึ้นมา
ตัวพุ่น ตัวพุ่นน้ำแอดมันบ่
อันนี้น้ำแอร์อันจังใสเนี่ยทางคุณนี่นะน้ำมา
ทางนี้น้ำมา ตาพุ่นน้ำแอด สำหรับเมืองแอดนะครับก็มีวิเวียดนามสองสายครับพี่น้องสายอันนี้คือน้ำหมา น้ำหมานี่ไหลมาจากเวียดนามเลยมันบอก มาจากประเทศเวียดนามครับนะ อันนั้นเป็นน้ำแอดครับน้ำแอดก็จะผ่ากลางกลางเมืองเลยครับพี่น้องก็อาศัยอยู่ระหว่างนี้ ทางนี้ก็ที่ภูเขาทางนี้ครับพี่น้องครับภูเขาทางนี้ก็ที่ไป ต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่น้ำหมาก็คือมาจากประเทศเวียดนามครับพี่น้องครับ อันนั้นเข้าไปนี่นะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาก็จะไปสนามบิน นะครับเลี้ยวขวานี่ไปสนามบินไป ไอ้ซำเหนือครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับพ่อสิไป เลาะเบิงตลาดครับเลาะเบิงตลาด ตลาดจะตั้งอยู่นี่ครับ หิมน้ำแอดครับพี่น้องหิมน้ำแอดนะครับโอ้ โอ้พี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ พี่น้องกำลังออกหาปลาครับพี่น้อง ลึกลึกบ่ ลึกไหม
บ่ปานใด
เนาะน้ำบ่หลายเนาะ เฮ้ย อุ้ยนะครับเห็นภูเขาแล้วครับคิดฮอดบ้านแล้วเด้ถ้าลงกันแล้ว สิเมื่อบ้านแล้วนะ อู้นะครับทางคุณครับพี่นะครับทางคุณกะไปซ้ำเหนือครับพี่น้องไปสนามบิน มารอบนี้นะครับพระพี่พระน้องชมแต่ตลาดครับพี่น้องชมแต่ตลาด ร้านอาหารเยอะแยะเลยครับทางนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อันนี้ก็เป็นทางเข้าตลาดครับพี่น้องครับ ทางเข้าตลาด ตลาดของเมืองแอดครับพี่น้องครับ ฝากไปให้กับสิเป็นน้ำแอดครับ ฮะ อ๋อ อืม ตาสาวสำ นี่ครับพี่น้อง ของมักผู้หญิงครับ มีเชื้อชวนครับ ขอทานด้วยนะครับ ครับเป็นอาหารพื้นบ้านของพี่ข้างนอกนะครับ ทางซ้ำ ทางหัวพันนะครับพี่น้อง ตืดตืด พักไงเนี่ย อันนี้พักอะไร
ใช่
อันนี้อันเท่ามัน
ใครวะ
เท่าผักไข่วะ
แม่
อ๋อคือเขาเท่าเนาะ
เออใครบ่แม่นเผา
อันนี้หนอขมครับหนอ โลเท่าไหร่ไอ้หนอขม
โลสิบแปดพัน
ฮะ
โลสิบแปดพัน
สิบแปดพัน อ่า สิบแปดพัน นี่คือที่เห็นอันนี้ไหมพักใครวะ ฮะ ตักแห้งวะ ผักนักเรียนวะ นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นตลาดผักครับพี่น้อง อุ้ย สลัดส้มสามแม่ค่าครับพี่น้องครับ ยังไม่ทันเอานั่นนะ ครับเนี่ย อู้ กบใหญ่ ตัวใหญ่กันเลย กบเลี้ยงมานี่วะ โอ้ อยากได้อย่างแล้ว อยากได้อย่าง ฮะ ไม่ได้กิน อาหารสำเร็จอ่ะ จู๊ เห็นไหม อืม ปิ้งซุกแล้วนั่นนี้
ถูกแล้ว
โอ้ตัวนี้ไม่ไหม้แห้งรุ่นอยู่ เอาซิปนู่น อันนี้ไม่ยังไง อันอันนี้ไม่ยังขัวมี
เออ
เออเอานี่ถุงนึงที ขัวมีพี่น้องครับอู้
ห้าพันสี่
กินเลย
นี่สามหน่วยสิบพัน
หาพันกีบ อืม เอาสิบหน่วยสิบหน่วย
สามหน่วยสิบพัน
สามหน่วยสิบพัน เก้าหน่วยมันยังบ่นะ สามหน่วยสิบพันครับ
สามสิบ เอ้าพอดี
อันคือสีขาวตัวนี้ ไข่ไข่คือสีขาวเลยเนี่ย
ตัวเดียวดอก ตัวเดียว
โอ้ คือพี่ตัวเดียวเอาเอาเอาใส่มันมันมันตัวเดียวอีตนมันเนี่ย
เดี๋ยวเนาะ
เอออีตนมัน อ่าอีตนมัน
พอดีอันนี้อันนี้สามสิบอันนั้นห้าพัน
อันนี้อันนี้ไม่ยังอันนี้
อันฟ้าผู้แก่
โอ้ แล้วคู่สุดแล้วบ่ ว่าคือกันเลยครับ มาจากนี้บ่ เขาเอาอยู่เมืองมหาชัยเด้อ
ตัวนี้ก็มาทางคน
บ่ เอา
ตัวอื่น อันตัวน้อยละสิบตัวกลางละสาม
ตัวนี้
ตัวเยอะละแสนหนึ่ง ตัวนี้ละห้าสิบเอาตัวนี้ละ
มีเงินมากิน
โลนึง บ่อันนี้ละแม่นห้าขีดสิบห้าสิบนี่ละแสนหนึ่ง
เอ๊ะหน่อย
นี่นี่ โอ้ข้าวเหนียวกับผู้สาวครับ
เอาตัวเลย
สาวเมืองแอดด้วยนี่
สิบพัน เอาห่อเดียว เอาห่อเดียว
สาวเมืองแอดครับสาวงามเมืองแอด
แหม
อันนี้ไม่ยังไม่ยังก่อนยัน
อันนั้นโนใหม่
น้องไม่
เออเนาะเออสุดสุขภาพ
ครับทางนี้ครับทางนี้เป็นอาหารสำเร็จรูป
ลาบป้า
มีอย่างน้อย
ลาบป้าพิม
โอ้ละ โอ
ลาบป้าน้ำแอด
้
เคยกินบ่บ่เคยกิน
ลาบเตียบ่
ลาบเหนียว
อันนี้ไม่ยังไงนี่
อันนี้ลาบอันนี้มันตะหอยอันนี้มันลาบตะนก
ลาบตัวนก
นั่นแหละ
นกยังล่ะ
นกเขายุงป่าเนี่ยแหละ
โอ้นกเขานะครับมันบ่ขันราคาเลย
เออฆ่าเลยมันบ่ฮู้คันแล้วแม่ฆ่าแล้ว
เออ มันโอ้เออนก อ่าตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึง
เอาก่อน
เออเออ นะครับมันบ่ขันเลยนะขา
เอ้ยมันบ่คันแล้ว
นั่นอันนี้อันนี้ไม่ยังอันนี้
อันนั้นเอิบตัวเครียด
ฮะ
อันนี้ละเจ็บป้าเสือมันขา
โอ้
แกงมะเขืออันนี้มกไก่ป่าใช่บอก
มกมกยังก็
ไก่ป่า
มกเอาวะ อ่าอ่าอ่า
สี่นี่นะเด้อ
อืม
เออ เอิบป้าเอิบกินควายเอิบเขียด
เออเอือบเขียดเอือบเขียดเอือบเขียด มัน ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวกินครับพี่น้องแนวกิน โอ้เนาะ โอ้ เอาบ่เอาวัน
บ่
อันนี้ดิ
หนอ
ว่า
หนอซื้อผัก
นี่เอาตัวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาสองสอง
เอาสองอันวะ
สอง ฮะ
อันหนึ่งสิบพัน
เออเอาสองอันครับ เอาตัวบ่มีน้ำมันเนี่ยนะตัวน้ำมันยังไงนะ สิบพันสิบโอ้เลาะชมตลาดครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เลาะชมตลาด นะ ฮะ เลาะชมตลาด อู้ปลาปลายังนี่
อันนี้ประมาณ
ปลามัน โอ้
กินสมผัก
ตัวกินอ่ะ บ้า เอาเมื่อบ้านไหมเมื่อทันนะเลย ครับ ให้เลาะทั้งหมดครับพี่น้องครับโอ้ สาวน้อยว่าหนาววะเนาะสาวน้อยเนาะ <laughs> สตรอเบอรี่อันนี้จะไหนหน้านี่ สีแดงกินปะ ว้าว สตรอเบอรี่ ม่วงแก้วมังกร ผลไม้ครับเจ้าหน่อย ผลไม้ครับท่านนี้ครับ เนาะไม่อย่างโน้นนี่ ไม่อย่างไรอะไรอย่างนี้ ไม่อย่างนี่
กรณี
โอ้เฮ็ดจะได้กินนี่
เอาไปเซแล้วลวกแล้วเอาเสื้อแกงก็ได้เอาตำกิน
โอ้
คั่ว
บ่จักบ่จักกินเลย แก้วมังกร
ที่ซอย
ขาวอ่ะ
สีแดง
มังกรแดงว่ะโลจังไดนี่ โลสามสิบ สามสิบพัน เอาสองโล สองโล
อืม
เราเอามาให้แม่ จำเลยจำเลย สามสิบโล เอามาได้ใช้เนี่ย
เอามาแต่เวียด
บอกนะว่าอยู่ สองโล ของนอกนะครับของนอกแล้วก็นอกอีก
สองโลอ่ะ
นะ
สองโล
สองโล โลโลใส่ก็โลสามสิบพัน
โลสามเป็นหกสิบพัน
หกสิบพัน
เกี่ยงว่าเปิ้นบ่เอา
ไอ้บ้านเรา มะม่วงปะ แม่นี่เออมะม่วงในโลใส่นี่มะม่วงสุกนี่
คือกันไอ้
สามสิบ
เอาซาบะซาบอกยังสี่สิบพัน
ฮะ
เอาเอามะม่วงซะเนาะ
เออเออเออ
เอาตัวดิบหรือตัวสุก
เอาตัวสุกตัวสุก
สุกเนาะ
ตัวสุกคักๆนะนี่นี่นี่
ส้มหวาน
ว่า
หวานนั่นป่ะ ที่เอาไปให้ผู้เฒ่าดิ
ได้ สี่สิบสองพันเอาสี่สิบพันนะ
อืมเต็ม โลให้คนละบาท
สี่สิบสองเอาสี่สิบพันนะ โลละสองพัน
ก็เป็นพอดี
สองพันเอาเศษหนึ่งนำ
พอดีเป็นแสนนะ
ขอบใจเนอร์ โซ่ซื้อน้ำกันบ่อย
อืมอืมเออเอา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 เสื้อตัวยืดได้ไหมนะมันหลาย ที่รถจักรล่ะพอดีปีนอย่างนี้ เออ
เมียได้เนาะ
เออ เออซ่อนซ่อนนะซ่อนนะ คนสวยมะนาวบอก ไปโรงเรียนล่ะ
โรงเรียนเนาะ
เรียนที่ไสเนี่ยนี่บอก
โรงเรียนประถมนี่
ครับ
ขอบใจเนอร์
ได้ได้ได้ รอนะพี่รอนะพี่ ถ้าพี่ก็เป็นตลาดเนื้อครับตลาดเนื้อภูเขาแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับจากลาพี่จากลาน้องเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ถ้ามักถึงใจกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานของเฮานะครับ จากลาพี่จากลาน้องนะครับไปบนไม้ครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีสุขกันสู่สุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ